จุดหมายปลายทางของเราทริปนี้นะคะ เราจะไปที่จังหวัดตราดค่ะ การเดินทางเราเลือกใช้รถทัวร์ของบริษัทขนส่งจำกัดไปลงที่ท่าเรือเฟอร์รี่ เพื่อข้ามไปยังเกาะช้างค่ะ บขสยุคนี้ค่ะ เขาได้พัฒนาการให้บริการที่เน้นความสะดวกสบาย มีมาตรฐาน เน้นความปลอดภัย และที่สำคัญนะคะ พนักงานดูแลดีตลอดเส้นทางเลยค่ะ
เรามาถึงที่ท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติ เพื่อที่จะเดินทางข้ามไปที่เกาะช้างตรงนู้นนะคะ เราจะซื้อตั๋วบริเวณจุดจำหน่ายตั๋วค่ะสำหรับคนไทยนะคะ ก็ราคา แปดสิบ บาท แต่ถ้าใครขับรถยนต์มานะคะ สี่ล้อเนี่ยเขาคิดค่ารถยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท บวกคนขับด้วยก็จะเป็น สองร้อย ค่ะ แต่ถ้ามีคนนั่งในรถมา สาม คนก็จะคิดคนละ แปดสิบ เพิ่มนะคะ ก็คือง่ายๆ คนละ แปดสิบ บาท รถยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เฟอร์รี่เนี่ยค่ะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะถึงที่เกาะช้างที่เห็นอยู่ด้านหลังใกล้ๆ เอาไปกันเลย เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อน